นะครับผม นี่นะ นี่นะครับนี่ครับแตงโม ก็ สวัสดีครับพวกผมในช่องการเกษตรนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูเมลอนนะครับ หลังจากที่เราผสมเกสรแล้ว สิบเจ็ดวันนะครับผมนี่ นี่ฮะ ดูครับโอ้โหก็ ลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ทำให้ ผลโตช้านะครับผม ไม่มีแดดมาเป็น เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็โต มากแล้วนะครับก็จะมีแตงโมด้วยนะครับผม ทำเปไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทำเปผล จะขาดได้นะครับผม ก็จะขาดได้นะครับ ก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับที่ผมลืม ห้อยผลไว้นะครับก็จะทำให้ขั้วขาดนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ ขั้วตรงนี้ก็จะขาดนะครับเนื่องจาก อ่ารับน้ำหนัก ลูกไม่ไหวนะครับ นี่ครับแตงโม ก็น้ำหนักผลก็ประมาณ เอ่อโลครึ่งนะครับประมาณนี้ มาดูข้างๆนะครับ วิธีให้น้ำก็คือให้เป็นระบบน้ำหยดไปนะครับผม ก็จะมีพวก ศัตรูพืชบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวกเพี้ยนะครับผมหลักๆก็จะมีเพี้ยแล้วก็ มีหนอนชอนใบ นะครับ แล้วก็จะมีไวรัสบ้างนะครับเป็นเล็กน้อยนะครับ นี่ครับเพี้ย นี่นะ ตัวดำๆนะครับ ห้องรองสุดท้ายนะครับผม ก็จะให้ไว้ หนึ่งลูกต่อต้นนะครับผม หนึ่งลูกต่อหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแดดทุกวันนะครับผลก็จะโตกว่านี้นะครับผม มีหลังคาเปิดบ้างนะครับ อ่าพวกแมลงก็เลยเข้าได้นะครับ นะครับข้างหน้าก็หลังคาเปิดนะครับ เนื่องจาก ลมแรงนะครับผม เดี๋ยวเอาลวดมัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพียนะครับโอ้โหดูครับ นี่นะครับพวกนี้ก็จะกินใบนะครับผมกินเนื้อใบ ทำให้ใบด่างนะครับ ลูกที่โตสุดก็น่าจะประมาณเกือบสองโลนะครับ ลูกนี้ก็น่าจะโตสุดแล้วนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวประมาณสามสิบห้าวันหลังการผสมเกสรนะครับ อันนี้ก็ได้สิบเจ็ดวันแล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันนะครับก็จะได้เก็บแล้วนะครับผม ช่วงนี้โรคที่ต้องระวังก็คือพวกราน้ำค้างนะครับผม นี่นะครับ ข้างบนเปิดออกแล้วครับ เดี๋ยวเอาลวดแล้วก็ ขึงไว้นะครับ ใบที่แหว่งๆเนี่ยก็เกิดจากหนอนชอนใบนะครับ มากินใบนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลูกนี้นะครับก็จะเอาไปให้ อ่าแซมลองชิมดูนะครับ นี่เลยนะครับ เอาแซมเสียงลูกเสียง เสียงอ่า อร่อยไหม ฟินมากเลย สายตาดูฟินมากเลยครับ แซ่บปะแซม อร่อยไหม เดี๋ยวเรากินตอนสุกนะครับ ตอนที่ยังอ่อนๆไม่ค่อยหวานนะครับไม่หวานเลยครับ เดี๋ยวตอนสุกก็จะหวานกว่านี้นะครับ แซมเสียงลูก เสียง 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 เอือ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม